วัยรุ่นภูเก็ต มีการระบาดของเชื้อ เอช ไอ วี หรือโรคเอดส์นะครับ พุ่งสูงถึง หกพันสามร้อย รายนะครับ ประเด็นเนี้ย ได้ตรวจสอบแล้วว่าเป็นข่าวปลอม ไอ้ หกพันสามร้อย รายเนี่ยก็เรียกว่าตัวเลขสะสม นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือประมาณ แปด ปีมาแล้วเนาะแต่จริงๆในข้อเท็จจริงก็คือเฉพาะปี หกแปด เนี่ยก็ประมาณ สองร้อย หกสิบห้า ราย เพราะฉะนั้นข่าวนี้ก็เป็นข่าวข่าวไม่จริงนะครับ ส่วนในส่วนของ สองร้อยหกสิบห้า รายก็ไม่ได้เป็นวัยรุ่นทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นสัดส่วนแค่จำนวนหนึ่ง เพียงแต่ว่า เขาก็ก็แยกกลุ่ม ซึ่งก็อาจจะมีตัวเลขของ น้องๆวัยรุ่นเข้ามาด้วยจำนวนหนึ่ง แต่ตัวนี้เราก็ไม่ไม่มีตัวเลขยืนยันมาครับว่าเท่าไหร่นะฮะ สถานการณ์การติดเชื้อเนี่ยกลุ่มไหนที่ต้องดูแลแล้วก็อาจจะต้องให้คำแนะนำพิเศษ ก็คงหนีไม่พ้นคนที่มีเพศสัมพันธ์แบบไม่ระมัดระวัง อันนี้โฟกัสเลยนะครับ กลุ่มที่ หลับนอนกับเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามก็ตามนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ถุงยางอนามัย นะครับ ตอนนี้โดยมาตรฐานเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเองก็ประกาศแล้วว่าสามารถ รับถุงยางอนามัยฟรี ผมคิดว่านาทีนี้ก็ ให้มั่นใจที่สุด เรื่องแรกที่ต้องเข้าใจคือว่าการมีเพศสัมพันธ์ ผมว่ามันต้องไม่มั่นใจไปทุกราย เพราะว่าถ้ามั่นใจแล้วไม่ใช้นี่อันตรายมาก สิ่งที่ต้องทำต่อก็คือว่า เมื่อ ไปหลับนอนแล้ว เอ๊ะไม่ได้ใส่ถุงอนามัย นะในกลุ่มที่กลุ่มเสี่ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชายรักชายหรือชายรักหญิงก็แล้วแต่ที่นอนโดยไม่ได้มีการป้องกันเนี่ย ก็จะมียากินหลังร่วมเพศ ที่เรียกว่ายาเพล็บนะเป็นการป้องกันการ เกิดเชื้อขึ้นเนี่ยก็มีให้บริการที่โรงพยาบาลนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ ถ้าเกิดว่าป่วยขึ้นจริงๆ อันนี้ก็ตรวจเลือดได้ฟรี แล้วก็เข้ารักษาก็ฟรีในยามาตรฐานที่เรียกว่ายาต้านไวรัสเอดส์นะฮะ ซึ่งปัจจุบันนี้ประเทศไทยถือว่าได้มีแพ็กเกจในโครงการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่คอยมาเอื้อนะครับให้เกิดการดูแลเตรียมพร้อมและก็จัดการโรค เอช ไอ วี ในเมืองไทยได้ดีมาก ส่วนที่เราทำได้ดีแล้วในเมืองไทยก็คือเรื่องของ แม่ที่ถ่ายทอดเชื้อไปยังลูกเนี่ยตอนนี้ประเทศไทยเราลดลงเป็นในอันดับที่เรียกว่าไม่ไม่ได้เป็นปัญหานะครับนะ การให้บริการเมื่อมันฟรีแล้วเนี่ยแล้วท่านจะไปเข้ารับบริการที่ไหน ปัจจุบันนี้ผมว่าโรงพยาบาลรัฐทุกแห่งของภูเก็ตเราก็จะมีทั้งโรงพยาบาลถลางป่าตองวชิระฉลอง โรงพยาบาลอบจเองซึ่งอยู่ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยก็ให้บริการที่เรียกว่าคลินิกบัวชมพูนะครับซึ่งก็อาทิตย์ละครั้ง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการนัดซึ่งท่านสามารถโทรมานัดหมายได้ที่โรงพยาบาลอบจนะครับ วันนี้เรามีความพร้อมทั้งหมอเฉพาะทางให้บริการนะครับ มีทั้งเวชภัณฑ์ยาต้านไวรัสตามโครงการนะครับแล้วก็สามารถรับถุงอนามัยแล้วก็รวมถึงเรื่องของการตรวจเชื้อนะครับฟรีเนี่ยซึ่งบอกว่าอันเนี้ย ปีละสองครั้งนะเพราะฉะนั้นท่านไม่มั่นใจ นะครับท่านก็สามารถเดินเข้ามาได้
หากไม่มั่นใจ หรือต้องการปรึกษาเกี่ยวกับความเสี่ยง เอช ไอ วี สามารถเข้ารับบริการได้ที่ คลินิกโบชมพู โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เปิดให้บริการทุกวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป โดยสามารถนัดหมาย หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ เจ็ด หก สาม ห้า แปด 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 แปด